ด้วย
คร
ดีค่
สวัสดีครับผม
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ วันนี้มาตามนัดนะครับผม
มาตามนัด
มาตามนัดนะครับผม
มาตาม เอฟ ซี เรียกร้อง
ครับผม
ปู่ปู่อะไรนะ
ค่ะ
ปู่วัดสายป่า
ปู่วัดสายป่า
เพิ่งได้มาเมื่อตอนเช้านะครับ
ค่ะ
โอ้
ผม
งวดงวดที่แล้วเป็นไงหลุดนะฮะ
ไม่ หลุดวันที่แล้วหลุดนะครับผม
เพิ่งหลุดหรือว่ายังไงครับพี่บ่าว
เพิ่งจะหลุดนะครับผม
อื
วันที่แล้วหลุดนะครับ
ม
ไม่เข้าเลย คือเหมือนที่พี่บ่าวบอกถ้าเข้าก็คือเข้านะครับ ถ้าหลุดก็คือหลุดไปเลยนะครับผมไม่เข้าเลย
มีมีเข้ามีหลุด
ค่ะ
ก็ตัวเลขก็เหมือนที่พี่บ่าวย้ำนะครับ ผมว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม
ครับเป็นธรรมดาเนาะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ถ้าเข้าทุกงวดมันก็รวยนะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ครับผม
เขาสู้งวดกับสีรวยก่อนหมู่กับพี่บ่าวนี่แหละ
อืม ครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าหลายหลายงวดเลยเด้อล่ะกว่าสิหลุดเนาะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับผม ก่อนหน้านั้นก็เข้ามันนะแล้วก็งวดที่แล้วเนี่ยครับหลุด แต่ก็งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ
ครับ
ผมงวดนี้ไม่เยอะนะครับ ผม เอฟ ซี
เป็นสูตรคำนวณ
เป็นสูตรคำนวณของปู่นะครับ ผมบวกกับเลขนิมิต
ครับ
แต่งวดนี้ปู่ย้ำว่าปู่นิมิตดีนะครับ ตรงกับเลขคำนวณเลยนะครับ ผม
ท่าน
จะมีตัวเน้นอยู่นะครับ ผม
ท่านเล่านิมิตให้ฟังไหมครับพี่บ่าว
ปู่บอกปู่ฝันดีนะครับ ผม
อื
บอกแค่ฝันดี
ม
ใช่บอกว่าฝันดี ฝันเหมือนที่ผมไปเจอปู่งวดแรกเลย
อืมบอกว่าฝันดี ก่อนก่อนอื่นนะขออนุญาตถามทางฝากทางอ่า เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ
ครับผม
ว่าก่อนที่จะมารู้จักอ่าปู่เนี่ยประวัติความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงครับผมบางทีพวกผมทำใหม่ อาจจะไม่รู้จักว่าประวัติเป็นแบบไหนนะครับพี่บ่าว
คือ ผม ไปเที่ยวนะครับ ผมแล้วก็ผมก็ถามเลาะถามก็ว่า
แวะ แวะขึ้นไปกราบปู่เนาะ
แล้วเขาเขาถามว่าพระตรงไหนให้เลขแม่นเขาก็บอกผมว่าตรงนั้นผมก็ขึ้นไปกราบนะครับ ผมงวดแรกที่ที่ผมได้เลขมาลงช่องนะครับ
อ่า
ผม
ครับครับ
ไป
ผมก็ขึ้นไปกราบแล้วแกก็บอกว่า
ไปถามเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใคร
แกก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าองค์ไหน ผมก็ไปถามแกพอถามขยันขยอ แกก็บอกว่าเคยมีช่อง YouTube มาทำแก
อ่า
แล้วก็ผิดสัจจะกับแกแกว่า
โอ้
ทำของพวกแบบเนี้ยมันเป็นดาบสองคม
ครับผม
มันมีทั้งดีทั้งไม่ดีแล้วแกก็ให้ตัวเลขผมมา
ครับ
แกบอกว่าเอาไปพูด เอาแกเขียนให้เลยใส่กระดาษ แล้วแกบอกเอาไปพูดเอา
อืม
ผมก็เอาไปพูดว่าแรกแตกเลยนะครับ ผมสามตัวที่ผมได้ไปทำครั้งแรกนะ
ครับผม อ่า
แล้วก็ผมก็ทำมาตลอด
แตกสามตัวเลย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
แล้วก็มี
แตกตัวไหนพี่บ่าวจำได้ไหม
งวดนั้น สามห้าเจ็ดว่าอะไรนี่แหละครับ ผมปู่ฝันนะครับ ผม
อืมครับ
แล้ววันนี้ปู่ก็ฝันนะครับ ฝันคล้ายๆกับวันแรกที่ให้ผมมาเลยนะครับ ผมปู่บอกแค่นั้นนะครับ ผมว่าปู่ฝันปู่นิมิตดีนะครับ ผมตรงกับเลขคำนวณด้วย วันนี้ปู่ก็ให้มาไม่เยอะ แล้วก็แตกแล้ว ผมก็ เอฟ ซี โอนมาทำบุญทำบุญ ผมก็พาไปให้ทุกบาททุกสตังค์นะครับ ผม
ครับ
ผมก็วิ่งไปจากหนองหานนี่ครับไปน้ำโสม เอาไปถวายปู่ไปช่วย
อืมอ๋ออยู่อยู่น้ำโสมเหรอครับ
อยู่น้ำโสมครับ
โอ้
แต่
ผม
โหเบิดการน้ำมันหลายเนาะไป
ว่าท่านก็ไม่อยากออก
คือปู่บอกว่า
พุ่นเนาะ
แม่น
ปู่ไม่อยากออกวัดไม่อยากบอกชื่อวัดนะครับผมแต่ปู่บอกว่าให้บอกว่าอยู่น้ำโสมนะครับผม
ครับ
แสดงว่าบอกแม่น
บอกแม่นอยู่นะครับผม
ปู่แกต้องหลบ
บอกอยู่ในใจวัด
ฮะ
ย้ายวัดได้สิ
ยายวัด
ย้ายวัดนะครับเริ่มแรกประวัติเดิมๆคือปู่อยู่นครสวรรค์บอกแม่นนะครับแล้วก็หนีจากนครสวรรค์ไปหนองคายจากหนองคายก็ไล่มาอยู่นี่อีกนะครับผม
เพราะเลข
พอบอกเลขนี่แหละครับผม
โอ้โห
เห็นคลิปที่แล้วพี่บ่าวบอกว่าไอ้เจ้ามือติดป้ายเลยใช่ไหม
ใช่ก่อนหน้านั้นเจ้ามือติดป้ายแกนะครับไม่ให้บอกเลขนะครับผม
โอ้ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่บ่าวเนาะ
มันมีหลุดนะครับบอกว่ามันก็มีหลุดบ้างนะครับผมถ้าบอกถูกนั้นพี่บ่าวก็รวยอยู่คนเดียวแล้วครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับ อืม
เพิ่นให้มาหลายตัวบ่ค่ะ
สามตัวเพื่อนให้มาสองหางแล้วก็ล่างให้มาหางเดียวนะครับงวดนี้นะครับผม
อืมซื้อง่ายด้วย
อ๋อซื้อง่ายกว่าเก่า
อืม
ซื้อให้
เนาะ
ค่ะ
กว่าเก่านะครับผม เอฟ ซี ก็ตามนี้เลยนะครับบางทีที่โทรมาหาพี่บ่าวก็ได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างนะครับผมเพราะพี่บ่าวก็หนึ่งขายของกว่าจะขายสองเสร็จก็ต้องรีบกลับไปทำของแล้วก็ออกเนี่ยมาหาคลิปให้ เอฟ ซี อีกนะครับผม
ครับ คือไม่ได้ว่างเลยนะพี่บ่าวเนาะ
ไม่ได้ว่างเลยนะครับผม
ครับ
นี่เดี๋ยวเสร็จจากลงคลิปนี้ก็ไปกลับไปทำของที่จะเตรียมขายพรุ่งนี้อีกนะครับผมบางทีก็ไม่ได้รับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
โอ้ คือไม่มีโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ถ้าเห็น ใช่ถ้าเห็นในตัวเลขก็คือเอาตามคลิปได้เลยครับผมตัวนั้นไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับผมนี่คือยักษ์
ชุดนี้ ชุดนี้ เลขสายป่าเด้อ
ครับชุดเลขสายปลานะครับผม
ค่ะเอฟ ซี อย่าสับสนเด้ออันนี้ของปู่สายป่าเนาะ
ของปู่วัดสายป่านะครับ
ของ
ค่ะ
ผม
ค่ะ
มันมีหลายอาจารย์หลายช็อตเนาะอันนี้ของ
ค่ะ
ครับผม
ปู่เฉพาะสายป่านะ
อันนี้ วัดสายป่านะครับผมคือไม่มีโค้งสุดท้ายคือถ้าเห็นตามในคลิปก็คือ ไอ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผมก็เอา ตามนี้ได้เลยนะครับผม
อืม
ปู่นี่คือให้มารอบเดียว
รอบเดียวนะครับ
ไม่มีโค้งสุดท้าย
ไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับผมเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดของปู่นะครับไม่มีคำว่าโทรมาวันหวยจะออกแล้วเปลี่ยนตัวเลขนะครับของปู่ไม่มีนะครับผม
ครับ ไม่มีเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับ
ครับอ๋อไหนขอชมตัวเลขหนะครับพี่บ่าวครับ
นี่นะครับของปู่นะครับผม
อืมนี่นะครับผม
ค่ะมาฟังเนี่ยโอ้โห
แปดสามเก้าห้าสามเก้าวิ่งเก้านะครับล่างเจ็ดศูนย์
เอฟ ซี ไปตัดเล่นเอานะครับผม
นี่นะครับ
ไปตัดเล่นเอานะครับผมเลขสามตัว
ล่างเจ็ดศูนย์วิ่งเก้า
ใช่
สามตัวเน้นห้าสามเก้า
แคปหน้าจอนะครับ
ใช่
ปูปูมีตัวมัดบ่ค่ะเพิ่นเน้นมาบ่
คนเน้นหน้าสามเก้าครับผม
โอ้
อ๋อห้าสามเก้า
อื ม
นี่นะครับให้มาเหมือนงวดแรกที่ให้ผมเลยงวดแรกปู่ให้ผม
เดียว
เท่านี้นะครับสามตัวสองหางแล้วก็ล่างหางเดียวเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยงวดแรกผมจำได้นะครับผม
อืม
ที่ผมได้ไปสามปู่นะครับปู่เขียนใส่กระดาษแล้วก็ส่งให้ผมเลย
ครับ
ครับผมนั่นก็เป็นแนวทางนะครับผมของปู่วัดสายป่านะครับผม บางทีก็ เอฟ ซี ก็โทรหาพี่บ่าวก็พี่บ่าวก็บางทีก็อัดคลิปอยู่นะครับผมไม่ได้ ตอบไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเอาตามที่เห็นเลยนะครับผม
มี เอฟ ซี ขอเบอร์โทรปู่มาปู่ให้ไหม
ปู่บอกว่าปู่ยังไม่อยากให้เบอร์นะครับผมเพราะ ปู่ ไม่ให้นะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไง
ขนาด
พี่บ่าวจะคะยั้นคะยอปู่อีกทีนะครับผมต้อง
ผมผมว่าไม่ต้องไปรบกวนดีกว่าเพื่อนจะ
เพิ่นสิอยู่ยาก
อืมให้ติดต่อ
อยู่ยากรู้สึก
เพื่อเพื่อนปู่
ทางแอดมิน
รู้สึก
ค่ะ
อยู่กลัวปู่อยู่
ใช่
เดี๋ยวเพิ่นย้ายหนี้บ่
ยากนะครับผม
เอาผ่านแอดมินเอาเนาะ
ได้เลขอีกอืม
ครับผม
ค่ะ
ผ่านแอดมินเอาอันนี้คือ ปู่สายป่าที่ เอฟ ซี รอเข้ามากี่งวดนะคะค่อยหลุด
ครับผม ปู่เข้ามา ตั้งแต่ที่พี่บ่าวได้มาแล้วก็ พี่บ่าวได้มาไปทำคลิปครั้งแรกพี่บ่าวก็ถูกมาสองสามงวดติดแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งแล้วก็มา เข้ามาอีกแล้วก็มาหลุดงวดล่าสุดนี่แหละครับผมแล้วก็นี่งวดนี้นะครับผม
อืม ก็คือว่าสรุป
อืม
ก็คือสามงวดหลุดงวดสามงวดหลุดหลุดงวดอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
หรือ ประมาณนี้นะครับผม
ใช่ใช่ไหม แต่นี่หลุดไปแล้วว่าจะเข้า
หลุดไปแล้ว
ค่ะ
อีกสามงวดใช่ไหม
อ
ใช่
โอ
เข้าเยอะกว่า
้
ืมเป็นตะลุ่น
หลุด
เข้าเยอะ
อยู่เด้
ค่ะ
กว่าหลุดนะครับผม
อบาดนี้ เอายกอีกแม่ท้ายคลิปบัดนี้
น่าลุ้นน่าลุ้นน่าลุ้นนะฮะ
ยกยกได้ได้
อ่ะยกอีกรอบ
ยกท้ายคลิป
จริงนะ
ครับผม
ท้ายคลิป
ครับ
นี่นะครับผม
แคปไว้จดไว้เด้อบาทนี่
ค่ะ
เป็นตะคืออยู่ได้หรอพี่น้องอืม
สามงวดหลุดสามงวดหลุดอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
อันนี้อันนี้เพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้นะครับ
เพิ่งหลุดงวดแรกนะครับ เน้นในวงกลม
เน้นในวงกลมนะครับผม
ห้าสามเก้านะคะล่างเจ็ดศูนย์ล่างเป็นล่างบ่ค่ะ
ค่ะผู้ใดเห็นแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ
ล่างเป็นล่างนะครับผม
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะล่างเป็นล่าง ค่ะ
แต่เหมือนใครจะกันไว้ก็ได้นะครับเจ็ดศูนย์ก็ทั้งบนทั้งล่างแล้วแต่คนชอบนะครับผมตัดเล่นเอานะครับผม
เป็นแนวทางเนาะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ครับผมพี่บ่าวก็เอามาเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผมปู่ให้มานะครับผมเผยแผ่
ค่ะ
เพิ่งได้ใช่ไหม
อืม
ครับผมเพิ่งได้มาเมื่อเช้าครับผม
โอ้ล่าสุดเลย
ขอหลายวันแล้ว
อืมล่าสุด
ผมขออยู่หลายวันแล้วครับผมปู่เพิ่ง เมื่อเช้านะครับผม เพราะปู่แกจะไม่รีบนะครับผมไม่รีบทำให้นะครับผม
แกกลัวอันเปล่าเนาะ
นั่นแหละสงสัยนะครับผม
แม่น เลขปูนี่คือปล่อยออกไปนี่คืออั้น
อันนะครับผม
บางทีก็ซื้อไม่ได้เนาะ
ใช่มีอยู่งวดหนึ่งเข้าสามตัวตรงผมไม่ได้ถูกสักบาท มันอั้นนะครับผม
อืม
อ๋อค่ะ
พอผมเอาปล่อยตั้งแต่หัววันเลยผมไปขยันขยอปูนะครับพอผมถูก
<laughs> ก็เลยจะเอาต่องวด
ยอต่ออวดนะครับปู่ก็ทำให้เดี๋ยวนั้นเลยทำให้ผมเห็นสดๆเลย
ว่าซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้อั้น
อั้น ครับผม
โอ้ค่ะ
ครับ เป็นแนวทางเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับผม
ค่ะก็
เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณใน
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่วัดสายป่านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ